สวัสดีค่ะพี่ๆใครอยากได้แม่วัวไซส์ใหญ่นะคะเจ็ดร้อยโลขึ้นตรงตัวนี้เลยค่ะทองเลยนะคะทองซองอยู่ ผสมมีใบผสมเรียบร้อยอันตราซาวเรียบร้อยเลยนะคะทองชัวร์แน่นอน โคตรห้าอยากเลยนะคะแม่พันธุ์แบบนี้ดูเขาดูทรงนะคะทุกอย่างสวยอาบน้ำสักนิดนะคะ ชีวิตแจ่มใส ตัวคีมังตัวและบางแต่ละประกันความสวยได้ค่ะยาวใยมือวัวหังนะคะว่านทาย ใครอยากได้ของจริงค่ะมาเลยที่ฟาร์มได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ ดูเลยค่ะ อันนี้เป็นไส้เขานะคะเขาสวยเขาตำลาได้เลยค่ะหน้าภาคหน้าเลย นี่นะคะ ผิวหน้านะคะ คอเท้าคอขาหลับน้ำหนักได้นะคะไม่ต้องกลัว นะคะ อยากได้แม่พันธุ์สวยๆเอาไปติดคออย่าลืมข้าวมาแล่ตัวนี้ได้เลยนะคะ